สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสนะคะ วันนี้รถติดมากเลย จะไปไหนก็วันนี้ขับรถหลง <laughs> หลงแบบเยอะแยะมากมายนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาอวดลิป สีลิปใหม่ วันนี้ทา blush on สีส้มนะคะ ทาตาแบบสีน้ำตาล ช่วงนี้ยังไม่ว่างที่จะรีวิวให้ดูนะคะ ว่าการแต่งหน้านะคะ ใส่ขนตาใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยแต่คอนแทคเลนส์นี่ใช้ Dream Color One นะคะ สีรุ่นโตเกียวนะคะ สีน้ำตาลนั่นเองค่ะ น้ำตาลน้ำตาลเขียวๆเออนี่ชอบรุ่นนี้ใส่สบายแล้วก็มันสีสวยด้วยค่ะ เออเวลาแต่งตาแบบหวานๆมันก็หวานเวลาแต่งตาแบบเซ็กซี่เปรี้ยวๆเฉียวๆมันก็เฉียวนะคะ นี่ค่ะลิปตัวใหม่ของอันนี้ก็จะออกสีชมพูนุดๆนะคะ ก็เป็นเนื้อ matte นะคะ ตัวนี้ยี่ห้อเดียวกับสีแดงที่นี่ชอบทานะคะ ที่เคยรีวิวที่สระว่ายน้ำว่าลงสระว่ายน้ำก็ไม่หลุดนะคะ ก็สีนี้เลยนะคะ ก็ลองเข้าไปดูในที่ IG อันนี้ได้นะคะ IG ขายของนะคะ IG Annie Osalu แล้วก็ _shop นะคะ แล้วก็ใครอยากจะสั่งนะคะ มีไม่กี่แท่งนะคะ คือรุ่นนี้ อันนี้สั่งมาจากอันนี้หิ้วเดี๋ยวก็คราวที่เรากลับมาจากอังกฤษใช่ไหมคะ ก็หิ้วมา มีไม่กี่แท่งนะคะ ยังไงก็ถ้าใครจะสั่งนะคะ ก็ add ไลน์มาเลยนะคะ อันนี้จะไม่ค่อยตอบใน IG แล้วก็ไม่ได้ตอบใน Facebook แล้วก็คือถ้าถามว่าราคาเท่าไหร่ใต้ภาพอะไรเงี้ย คือรบกวนแอดไลน์นี่มาดีกว่าค่ะ จะสะดวกกว่า แล้วก็ถ้าอันนี้ตอบช้านะคะ ก็ขอให้รอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอันนี้ขับรถก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขับไปเอาของแล้วก็ธุระหลายสิ่งเลยนะคะ ก็พรุ่งนี้วันหยุดแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนเที่ยวให้สนุกนะ ไม่รู้ว่าจะกลับบ้านนอกหรือเปล่า อาจจะกลับบ้านนอกอาจจะกลับขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวไว้อัปเดตอีกทีนึงนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ